สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละออชีวิตบ้านจ้ะ วันนี้กะ นำเสนอ ป่นปลาทูเนาะพี่น้อง ผักมะเขือแตงถั่วฝักยาว <coughs> ปลาทูน่ะซื้อมาเข่งหนึ่งเนาะพี่น้องว่าแล้วกะตะกี้สมัยตะกี้เนาะปลาทูเข่งละห้าบาท เดี๋ยวนี้ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทจังไรตัวใหญ่พี่น้อง ซื้อมาเข่งละยี่สิบห้ากะ นึ่งข้าวเหนียวพร้อมเด้นี่ใส่ข้าวพร้อม ข้าวเหนียวฮ้อนๆซื้อมาเข่งละยี่สิบห้าบาทเราก็เอามาป่นซะตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า สมาชิกในครอบครัวเราก็กินกันอยู่สามคนเนาะพี่น้อง หลานก็คือมีกินนำนะ หลานนี่เขาสิกินแบบทอด ซื้อมาเข่งหนึ่งเราก็เอามาป่นตัวหนึ่งแล้วก็ทอดตัวหนึ่งเนาะทอดให้หลาน นี่แหละ มาเบิ่งกันพี่น้อง วิธีทำก็คั่วพริกกระเทียมหอม คั่วพริกกระเทียมหอมให้สุก ไก่กับขันดีคัก มันยุคประหยัดเนาะพี่น้อง แม่นดอกมีแม่นดอกว่าป่นหลายมันกะมีเบิดเนาะ เอาป่นเนาะต้มน้ำใส่น้ำปลาร้านี่พี่น้อง ต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้านี่ แล้วก็มาคั่วพริกนี่นะ ว่าป่นหลายมันก็กินมีเบิดเนาะเอาเอ็ดพอกินกินเบิด กินแต่ละ ละมื้อเนาะพี่น้อง อันนี้คือมื้อเย็นจ้ะ กินมื้อเย็น เห็นบ่ ยายละอ๋อประหยัดคักบ่ ปลาทูเข่งหนึ่งกะทั้งตำป่น ทั้งได้ ทอด แบ่งป่นแบ่งทอดนะพี่น้อง ยุคนี้สมัยนี้ ตามบ้านๆเฮา กินเพื่ออยู่ได้พี่น้องเพราะว่ามัน งบประมาณเฮากับงานการเฮาก็บ่มี มีได้ทำงานเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็ต้องกินแบบประหยัดประหยัด แต่ว่ามันก็แซ่บมันก็เป็นอาหารบ้านเฮาอยู่แล้วมันบ่ปนปลาผักหลายๆเป็นอาหารบ้านๆอยู่แล้ว กินกับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆนี่ โอ้ยแซ่บจนลืมบ้านเลขที่เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ตำแล้วนี่พริก ขออภัยเด้อพี่น้องเสียงไก่ก็ได้ ครัวอยู่นี่ไก่กับขังไว้นี่แหละหลังบ้านนี่แหละ นี่เขาเกิดมาแจ๊ะเนื้อป่าเนาะพี่น้องตำเสร็จแจ่วตำพริกเสร็จแล้วก็สิมาแจ๊ะเนื้อป่าเสือ ทำกินแบบบ้านๆ แล้วก็ ประหยัดเนาะพี่น้อง ก็ดีไปอย่างนึงได้ปลาทูนี่นะพี่น้องมันมีมันมีคาวเนาะ ปลาบ้านปลา ช่อนปลาดุกปลานี่นั่น ยายละออมีค่อยมากกินมันคาวไหมพี่น้อง จะเฮาล้างมีอันนั้นเนี่ยมันสีขาว มันเมือกมันหลายเนาะมันขาว แต่ปลาทูนี่มัน กิน ป่นกันมันก็แซ่บคือกันเนาะต้มยำบางเทื่อก็ต้มยำ ปลาทูนึ่งนี่แหละพี่น้องซื้อมาแล้วก็มาต้มยำ มันก็ แปลแปลได้หลายอย่างเนาะแปล รูปออกมาได้หลายอย่างเนาะ ป่นได้ต้มได้ทอดได้ แปลออกมาได้หลายอย่างแต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดมานี่มันก็สุกแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นนึ่งมาแล้วแต่ว่าเราก็มา มาทอดคือเก่าเนาะ แต่ส่วนมากมักมักย่างเนาะ เดี๋ยวเราเอามานะมาย่าง เพราะว่าเราเราดังไฟ เฮ็ดกับข้าวอยู่แล้วนะ ปิ้งย่าง มาตำนี่เป็นพี่น้อง มีแซ่บก็รู้ไปเนาะ ป่นปลาวะนี่ หน้านี้แห่งกินก็ส้มพักแม่นมีส้มพักแห่งแซ่บนี่ หอม ต้นหอมนี่ ซอยลงซอยลงนี่ ใบหอมก็ไอ้ ผักชีพี่น้องผักชี หอมผักชีมันขาดไม่ได้เนาะ แต่ว่า กระเทียมกับหอมนะเขาคั่วเจอกันกับพริกแล้วเนาะ ป่นปลามันก็ง่ายๆนี่แหละพี่น้องแต่ว่าก็ เยอะเอ็ดลงคลิปซื่อๆนี่แหละพี่น้อง เมื่อมีคลิปลงแล้วก็ลง กะ แม่นเพื่อห้ามาเบิ่งกะขอ อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพ ทำช่องก็ให้เฮงเฮงปังปังให้มีคนดูเยอะๆคลิปก็ให้ได้ยอดวิวเยอะๆ เติมน้ำปลาร้าได้ตำแล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไป สิไม่ได้ปรุงพี่น้องมากมายได้พี่น้องปลาทูนะ คล้ายๆว่า ต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วเนาะเอากลับมาเติมแค่ผงนัวน้อยหนึ่งกับน้ำน้ำปลาน้อยหนึ่งแค่นั้นเนาะพี่น้อง ก็แซ่บแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ กินน้ำกันเด้อจ้ะนี่คือน้ำมันน้อยนะเอาก็เอาน้ำใส่อีก ตรงนี้ได้บักหลายนึงเห็นปะ ปลาทูตัวเดียวก็ได้บักหลายนึงเนี่ย ส่วนที่เหลือก็โหมันก้างมันกับน้ำต้มปลาร้าก็ไปคลุก คลุกเข้าเหอะ มีสองตัวจากเฝ้าบ้าน ตัวน้อยตัวใหญ่เห่าบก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 อยู่นี่ เราสิกินแบบนี้กินน้ำต้ม เข้า มีได้ทิมจักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ น้ำต้มหัวไปกับหัวป่ากับกลางเอาไปคลุกเข้าเหอะ เจ้าโก้กับ มาแบกเนาะพี่น้อง มีที่มีเสียจักอย่างเนาะ เลี้ยงมี เสียโทษมีเสียเนาะพี่น้อง ทูอินวันเห็นปะ ทูอินวันเสร็จแล้วแล้วพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะเอ็ดคลิปออกมาเพื่อเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเด้อพี่น้องทุกท่านสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า